เปิด ห้า มรสุมลิซ่า แบล็คพิงค์ แฟนคลับจำไม่ลืมค่ะ แฟนๆ ของลิซ่า แบล็คพิงค์มีการยกเหตุผล ห้า ข้อ ที่ลิซ่าไม่ควรต่อสัญญากับทางต้นสังกัดว่า หนึ่ง ถูกเลือกปฏิบัติในช่วงแรกที่เดบิวต์ แฟนคลับเกาหลีบางส่วนเคยออกมาเรียกร้องให้เธอนั้นออกจากวง เพียงเพราะเธอนั้นเป็นคนไทย อีกทั้งขณะเดินออกสายโปรโมทกับเพื่อนๆ เคยถูกแฟนๆ บางส่วนไม่สนใจนักข่าวถึงขั้นเดินชน ในเวลาที่เธอมีพื้นที่แสดงความรักกับแฟนคลับหรือร้องเพลงมากกว่า ก็ถูกกล่าวหาว่าแย่งเพื่อนร้อง ทั้งที่เพื่อนร่วมวงเคยออกมาว่า ก่อนจะออกเพลงทุกครั้งมีการพูดคุยกันเสมอและสมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมเท่ากันค่ะ สอง กฎค่าตัว แม้ลิซ่าจะได้รับความนิยมสูงสุดจากยอด follow ที่ตอนนี้เกือบจะถึง หนึ่งร้อย ล้านแล้ว แต่กลับโดนคนในค่าตัวน้อยกว่าเพื่อนๆในวง ด้วยกฎหมายค่าตัวของคนต่างชาติที่มีเรทต่างจากคนเกาหลี สาม เคยถูกโดนโกงเงิน ลิซ่านั้นเคยถูกอดีตผู้จัดการโกงเงินกว่า หนึ่งพัน ล้านวอน หรือประมาณ ยี่สิบหก ล้านบาท แต่เธอนั้นกลับไม่พูดอะไร เพราะเกรงว่าจะกระทบกับวง และเลือกที่จะจัดทางกับทางกฎหมายแบบเงียบๆ สี่ สไตล์การแต่งตัวที่ถูกจับแต่งซ้ำๆ ให้ดูเชยและด้อยกว่าในช่วงแรกๆที่เดบิวต์ ห้า โซโล่เดี่ยว ลิซ่ามีโอกาสโปรโมทโซโล่เดี่ยวเพียงแค่ สอง สัปดาห์เท่านั้น อีกทั้งยังไม่มีการเปิดเผยยอดอัลบั้มโซโล่ รวมไปถึงไม่มีการผลิตเพิ่มด้วยทั้งที่อัลบั้มนี้ประสบความสำเร็จไปทั่วโลกค่ะ